มีใครจำเบลได้มั่งเบลเพื่อนสนิทผมที่ย้ายมาอยู่ Southern Thailand ตอนนี้เบล มีลูกละ <laughs> มันมีมา <laughs> คือลูกของเบลเพิ่งคลอดไปเมื่อวันไหนวันไหนเอง วันศุกร์เย็นชื่อน้องลูก้าแต่กรีนแม่ <laughs> กรีนว่าแม่ของลูก้าเนี่ยตอนเรียกลูก้าในท้องเรียกว่าถั่วเนาะผมก็เลยติดปากเรียกถั่วถั่ววันนี้จะเป็นวันแรกที่พามาชูไปเจอถั่ว แล้ววันนี้ซื้อการ์ดไปให้ถั่ว มีเด็กเสียใจอยากได้การ์ด โอ้ โอ้ โอ้เสียใจ ก็ต้องสอนให้เขารู้จักเสียสละเนาะอยากได้ไปเข้าใจลูกไม่เป็นไรไม่ร้องไห้ไม่ร้อง ตอนนี้แซดอยู่ร้องไห้อยู่ เครื่องซักผ้าเพิ่งมาส่ง อันเบลเลอร์เลย <laughs> ยี่ห้อบอส ซักดีกว่าเปล่าไม่รู้ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนซื้อเครื่องซักผ้าเครื่องเก่านะครับที่อยู่บ้านแบบว่าแชร์กันอยู่เนาะสมัยอยู่ในเมืองแล้วแบบลูกบ้านบางครั้งซักผ้าเนี่ยเขาไม่ได้เอาเหรียญหรือเอากุญแจออกจาก กระเป๋ากางเกงแล้วไอตัวพวกเหรียญพวกนี้ครับมันเหวี่ยงไปชนถังแตกตอนนั้นแบบเพิ่งซื้อมาเลยถังแตกอยู่ในประกันแต่ประกันไม่รับเคลมก็แล้วรู้จักกับช่างพี่คนไทยคือพี่คนไทยนี่แบบ handyman มากซ่อมทุกอย่างเครื่องซักผ้าทีวีปั๊มก๊อกน้ำอะไรอะไรเสียประตูบ้านเสียเขาซ่อมหมดเลยเบอร์โทรหายไปละ ตอนนั้นโทรให้พี่เขามาซ่อมให้พี่เขาใช้คล้ายๆดินน้ำมันนะครับเป็นแบบว่า เป็นเหมือนดินน้ำมันเลยนิ่มๆเลยแปะเข้าไปใต้ถังแล้วอุดรอให้มันแป๊บหนึ่งประมาณวันหนึ่งมันจะแห้งแข็งเป็นปูนเกาะเลยแล้วก็ใช้มาได้จนถึง 5-6 ปี แบบสุดยอดมากแล้วพอ มันถึงวาระของมันเนาะไอตัวที่อุดก็หลุดปุ๊บ ก็กลายเป็นปูนปลาสเตอร์อยู่หลังบ้านทิ้งไปแล้ว ก็ถึงวาระต้องซื้อจริงๆ โอเค เดี๋ยวไปถามความรู้สึกไอเบลกันว่ารู้สึกยังไง แล้วคนนี้รู้สึกไงอ่ะ นอยเลยเหรอลูกไม่เป็นไรนะ นอนรับความเสียใจก่อนอ่ะ ทำใจก่อนนะแล้วค่อยไปหาลูก้ากัน ตอนนี้ เบลกับกรีนกำลังจะออกมาจากโรงพยาบาลแล้วรอให้เขาถึงบ้านสักแป๊บก่อนแล้วค่อยไปเยี่ยม วันนี้คะ ให้ตังลูก้าเท่าไหร่ดี
ถ้ามาเดือนอื่นก็ว่าจะให้เยอะกว่านี้อยู่
<laughs> แล้วมาเดือนนี้ทั้งรถทั้งเครื่องซักผ้า ลูก้า รับหลานไม่ไหวกันเลยทีเดียวเชียว ฮะ
No, wipe it away with my hand.
หายเศร้ายัง
Ruby!
<laughs>
Goofy!
มาชูจะบอกขวดว่าไงไอ้ขวด
ขวด
เมาทุกขวด มาชูจะบอกถั่วว่าไง
มาจากไหนขวด อาชื่อทำคาร์ดให้ถั่ว
โอ้นี่คลาสถั่วทำให้ถั่ว น้องชื่อลูก้านะไม่ใช่ชื่อถั่วนะ โอเคไหม
มีปั๊มแล้วก็ มีหัวใจด้วย
โอเคไปหาถั่วกัน
Peach หรือ cherry
โอ้ ย
พีช
ฟ้าสวยหนาว ฟ้าสวย
Peach หรือ cherry
โอ้ยไม่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่าย วิดีโอ แถวๆนี้ไปถ่ายกับฝรั่งคือรับจ็อบกับงานฝรั่งเนี่ยจะได้เงินดีมากแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะได้ไปอดิเลด เดี๋ยวคือผมได้ไปทัสมาเนียไปถ่ายมาแล้วก็ไม่ได้ตัดคลิปให้ลงสักทีแล้วก็คลิปหน้าจะไปอดิเลดจะพยายามถ่าย เอามาให้ทุกคนได้ดูว่าที่อดิเลดเป็นไงผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน หนาวมากมามีกดรถหน่อยเร็ว โอ้ เย็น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 ตื่นเต้นอยากไปอดิเลดตื่นเต้น
ทำหายก็พอ
โอเค
คือบ้านเบลกับบ้านผมครับห่างประมาณ ไม่ถึง2 นาทีใกล้มาก ใกล้กันแบบ <laughs> เดี๋ยวค่อยให้ตอนเจอลูก้านะลูก
เจ็บมากอีหัวนมแตกกับนมตันนี่เจ็บกว่าคลอดลูกอีก
เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวโตกว่ามาชูเยอะน้ำหนัก
เบลมันกลัว เบลมันกลัว แน่นไปไหมแล้วก็คือกดได้เลย
ไม่ ก็อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้พับไปข้างล่าง แล้วตรงเนี้ยพับขึ้น
อ๋อ นี่ไงเบลก็เหมือนกับที่เบลรับแหละแต่เบลต้องจับให้มันแน่นๆเพราะเบลไม่ทำให้มันแน่น
ต้องให้มันแน่น ถ้าอย่าง มัน
คือตอนนั้นตอนนี้กลับมาแล้วครับคือตอนนั้นนะครับตอนที่มาชูเกิด แล้วเอเจนต์ที่ผมอยู่ด้วยตอนนั้นไม่ได้เอาชื่อมาชูใส่เข้าไปในวีซ่าของผม แล้วตอนนั้นนะครับหนิง plan ทุกอย่างจะบินกลับไทยจองตั๋วจองที่พักที่เที่ยวพาแม่ไปเที่ยว สรุปถ้าหนิงบินกลับไทยตอนนั้นจะแล้วมาชูกับหนิงจะบินกลับมาเข้าออสเตรเลียมาชูเข้ามาไม่ได้นะครับผมมาชูกลายเป็นผี <laughs> เพราะว่า ไม่มีชื่ออยู่ในวีซ่าโอ้โหตอนนั้นผมแบบโกรธมากโกรธเอเจนต์มากว่าทำไมทำงี้ให้ผมต้องเสียตังค์เปล่าๆเลยสรุปต้องทิ้งตังค์นั้นไปเลยตังค์แบบเป็นแสนถ้าใครคลอดลูกที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนมากก็คลอดที่โรง <laughs> ทั้งหมดก็คลอดโรงพยาบาลหมดแหละบ้าเอ้ยถ้าใครคลอดลูกที่ประเทศออสเตรเลียนะผมมันจะมี way ของมันอยู่ซึ่ง way เหล่านี้ครับเราจะมาถามคุณแม่หนิงกัน
ก็ไปแจ้งเกิดไง
ไปแจ้งเกิดที่ไหนคะที่เดียวกับแจ้งแต่งงานใช่ไหม
ใช่ birth เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
birth marriage and death อะไรไม่รู้ที่แจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งแต่งงานแหละ
นะฮะเราต้องทำเอง
อืมแต่ว่าตอนนี้เบลบอกว่ามันเป็นโควิดเขาให้ทำออนไลน์ได้ไง
ออนไลน์ได้
แล้วก็ไปหาที่พัก
อืม
อ่าฮะถูกต้องค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเอาเอกสารพวกนี้ให้เอเจนต์ใช่ไหมครับ
ไปตรงนั้นไปแจ้งเกิดเสร็จใช่ไหมไปที่ birth อะไรนั่นอะ
อือฮึ
แจ้งเกิดเสร็จแล้วก็จะมีตรงอีกที่หนึ่งที่คนออสเตรเลียเขาไปทำพาสปอร์ต
อือฮึ
อันนั้นอะ ต้องเอาเอกสารใบเกิดของลูกอะ
อืม
เพื่อที่จะให้เขาไปสแตมป์รับรองเอกสารถูกต้อง
นะฮะ
ไปสแตมป์เสร็จปุ๊บข้างหลังใบนั้น แล้วก็ค่อยไปกงสุลไทย
อือฮึ
ไปกงสุลไทยเสร็จเอา ใบแจ้งเกิดของออส ไปทำใบเกิดไทย
อือฮึอืม
ไปแจ้งเกิดแต่ว่าพ่อแม่ต้องไปด้วยกันนะสองคน
โอเค
แล้วก็ไปถ่ายพาสปอร์ต
โอเค
อืม
แล้วช่วงไหนครับที่ต้องเอาเข้าวีซ่า
ก็หลังจากทำ
ได้ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
หลังจากเกิดเลย
หลังจากเกิดปุ๊บก็คือแจ้ง
แต่ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าต้องใช้พาสปอร์ตหรือเปล่าหรือว่าแค่ใบเกิด
อืม
ถ้าใช้พาสปอร์ตก็ต้องไปทำพาสปอร์ตด้วย
อือฮึแต่ตอนนั้นมาชูเกิดมาก็ทำได้เลยนี่
อืมแต่มาชูก็มาชู1 เดือนมาชูไปทำพาสปอร์ต
คือสนุกครับผมเกิดที่นี่ก็อย่างน้อยโหลูกเกิดออสเตรเลียนะจริงๆแล้วต้องชื่อน้องซิดนีย์นะเนี่ย
อยากชื่อซินนี่ป่ะ
<laughs> ใครชื่อซิดนีย์นี่รู้เลยว่าเกิดที่ประเทศออสเตรเลีย
มีเยอะที่ชื่อน้องซินนี่
มีเยอะอันนี้เป็นเค้กวันเกิดเบลอย่างที่บอกซึ่งน้องต้า เป็นคนทำ น้องต้าไม่เคยคลิปออกคลิป Daddy on Duty เลยอร่อยอร่อย น้องต้าก็เป็นคนไทย เด็กนครเด็กใต้นครราชสีมา
รีวิวทำ partner visa
เอ้ยนครศรีธรรมราชไม่มีใครท้วงเลย เดี๋ยว จะมารีวิวทำ partner visa เลยน้องต้า <laughs> โอเคครับ คืออยากจะถ่ายเป็น vlog สั้นๆเฉยๆไปหาเบล อร่อยจังเลยอะเค้กนี้อร่อยเนาะ อร่อยไหม อร่อยเนาะ
ครีมอร่อยสุด
ครีมอร่อยมากเลย
ครีมอร่อยสุด
เดี๋ยวรอเบลคงที่กว่านี้หน่อยรอกรีนคงที่กว่านี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พ่อแม่ดีกว่ารู้สึกยังไง ตอนนี้ ให้เขาพักกันก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามชมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ